ตอนที่แล้วเราดูตัวอย่างร้านโซเฟียพริกแกงที่หันมาเปิดร้านค้าในโลกออนไลน์ด้วย อีกหนึ่งร้านค้าวันนี้ที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือร้าน Option Speed อะไหล่ยนต์และประดับยนต์ หน้าร้านตั้งอยู่ตลาดหทัยมิตรเช่นเดียวกัน อีกหนึ่งร้านนะครับที่หันมาปรับเปลี่ยนค้าขายในโลกออนไลน์นั่นก็คือร้านตกแต่งอุปกรณ์รถยนต์พร้อมติดตั้งครับ การหันมาเปิดร้านออนไลน์นั้นก็เพื่อตอบโจทย์ในยุคปัจจุบันที่ทุกเพศทุกวัยล้วนแล้วสามารถเข้าถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กกันเกือบหมด แม้กระทั่งผู้ที่ชื่นชอบการแต่งรถก็เข้าไปดูได้มากมายหลายเพจในอินเทอร์เน็ต
ตอนนี้โลกออนไลน์คือ Facebook มันมีอิทธิพลกับสำหรับมนุษย์ทุกคน แล้วพวกรถซิ่งเนี่ยมันจะอยู่ในพวกในพวกเพจ พวกอะไรก็แล้วแต่เราก็เลยเอาเข้าเพจ เข้าเพจเข้า Facebook ส่งออนไลน์ ผลตอบรับก็ทำดีละ ลูกค้าเข้ามาทาง Facebook ทางออนไลน์ ลูกค้าเยอะ ครับผม
หากมองในมุมมองของนักการตลาดแล้ว การที่พ่อค้าแม่ค้าหันมาเปิดร้านค้าออนไลน์กันเยอะ ก็ย่อมมีคู่แข่ง แต่จะทำอย่างไรให้ร้านของเรานั้นติดตลาดในโลกออนไลน์
ในยุคปัจจุบันนี้นะครับต้องยอมรับเลยว่า ออนไลน์เนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตของคนนะครับเป็นอย่างมาก ออนไลน์นะครับมันเปลี่ยนพฤติกรรมของคนนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยคนใช้มือถือมากขึ้น เมื่อคนใช้มือถือมากขึ้น หมายความว่าคนได้ สามารถเนี่ยอุปโภคข่าวสาร หรือสิ่งที่เขาต้องการได้ผ่านมือถือ ก็ไม่แปลกนะครับที่รัฐบาลเนี่ยจะสนับสนุนให้ เอส เอ็ม อี หรือว่าธุรกิจต่างๆนะครับเข้าสู่ออนไลน์ให้มากขึ้น เพราะว่ามันมีโอกาสนะครับหรือว่ามีช่องทางการตลาดเนี่ยอย่างมากทำให้ธุรกิจเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จได้สูงขึ้นนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ทำธุรกิจอยู่ แล้วก็อยากจะยกระดับธุรกิจตัวเองนะครับเข้ามาสู่โลกออนไลน์นะครับ แต่ปัญหาหนึ่งเลยที่นักธุรกิจที่จะเข้ามาสู่โลกออนไลน์เนี่ยจะมีปัญหานะครับก็คือการเรียนรู้สิ่งใหม่นะครับสิ่งใหม่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ คุณไม่เคยพบนะครับและไม่เคยทำมาก่อนมันจะทำให้เกิดปัญหานะครับอย่ายอมแพ้ต่ออุปสรรค นะครับและดำเนินธุรกิจต่อไปเรียนรู้ และทำมันให้ถึงที่สุดนะครับสุดท้ายเนี่ยคุณจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ
ด้านกระทรวงพาณิชย์ให้ข้อมูลว่ากรมให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกๆกับความน่าเชื่อถือของร้านออนไลน์ ซึ่งนับวันจะมีผู้เข้ามาใช้บริการมากขึ้น ดังนั้นร้านค้าออนไลน์ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภค และดำเนินธุรกิจอย่างมีธรรมาภิบาล โดยร้านค้าออนไลน์แสดงตัวตนตามกฎหมาย โดยการจดทะเบียนพาณิชย์ตามพระราชบัญญัติทะเบียนพาณิชย์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ณ พื้นที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่ สำหรับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่รับฟังอยู่นะครับถ้าอยากจะเพิ่มช่องทางการค้าขายทางออนไลน์นะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ดีสำหรับการเพิ่มช่องทางการค้าขายในยุคปัจจุบันนี้ แต่ถ้าใครที่อยากจะเพิ่มความน่าเชื่อถือลงไปในตัวร้านค้าออนไลน์ด้วยนะครับแนะนำให้ไปจดทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์ตามพื้นที่ที่ท่านสังกัดอยู่ครับ